ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทาง CBNThailand เพื่อทุกคนจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ไปด้วยกันครับ
ลูกจะเรียนที่ไหนลูกจะถ้าเกิดมีลูกแล้วจะมีประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพให้ลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยตัวเธอเองยังไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีเงินเก็บหรือยังเท่าไหร่อย่างเงี้ยพร้อมไหมอยากมีลูกเมื่อพร้อมต้องพร้อมอะไรบ้าง
ใช่ใช่อะไรประมาณนั้น สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการสถานีนานา รายการที่จะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนานาโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวค่ะหวานนะคะ
และผมเบสนะครับ
วันนี้นะคะพี่เบส
อืม
ก็อยากจะมาชวนคุยกับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าในอินเทอร์เน็ตเขาคุยกันนะคะอย่างแบบเวลาเราดูข่าวแบบข่าวครอบครัวข่าวเกี่ยวกับเด็กอย่างเงี้ยก็จะชอบมีเหมือนกับวลีหนึ่งนะคะพี่เบสที่บอกว่าอุ๊ยมีลูกเมื่อพร้อมอย่างเงี้ย
เอาเหรอ อันนี้เราได้ยินมาเยอะแล้ว
โอ้ได้ยินมาแล้วก็แบบ <chuckles>
เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่า มีแม่เมื่อพร้อม <chuckles> มีพ่อเมื่อพร้อม
ใช่เดี๋ยวนี้ <chuckles> มีหลายแบบใช่
<laughs> ใช่
จนทำให้เราต้องกลับมาคิดดูแล้วคำว่าพร้อมมันคือยังไงอะ
โอ้ยนี่เป็นประเด็นคลาสสิก
อืม
เพราะว่าความพร้อมของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
คือเป็นประเด็นคลาสสิกคือมีตั้งแต่ก่อนหน้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกไหมอะความพร้อมอะ
อ๋ออืมๆ
ซึ่งแต่ละคนก็มีสูตรหรือวิธีการไม่เหมือนกันอะ ต้องถามหวานมากกว่ามั้งเพราะว่า
อา <chuckles>
อันนี้มีคุณลูกแล้ว
มีลูกแล้วเออ
พร้อมไหมอะตอนนั้น
คือพร้อมอยากที่จะเป็นแม่อะอย่างงี้ดีกว่าถ้าเกิดในบริบทของหวานเนี่ยหวานรู้สึกว่าตัวเองพร้อมมากๆเลยเพราะว่าแบบอยากที่จะมีดูแลใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเป็นเด็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยอยากให้เป็น
อะ แสดงว่าเราก็เตรียมใจถามว่า เราเตรียมตัวนานไหมก่อนที่จะมีลูกเนี่ย
อืมคือหวานมองว่าหวานน่ะทำภารกิจที่เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าทำงานกับเด็กมาหลายปีแล้วแล้วก็เลยเหมือนว่าดูแลเกี่ยวกับเด็กๆอย่างเงี้ยมาหลายปีแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอแต่งงานก็อยากที่จะดูแลลูกของตัวเอง
ใช้เวลาเตรียมตัวนานไหม อืม อา โอเค
ในด้านที่เป็นจิตใจเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะเรา happy กับการที่อยู่กับเด็กนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันก็กลัวนะพี่เบส
อืมตอนนั้นกลัวอะไร
อา คือก่อนที่เราเวลาที่เราดูแลเด็กๆใช่ไหมคะเราอยู่กับเขาเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ย5วัน7วันก็จริงแต่ว่าไม่ได้เป็น24ชั่วโมงไง
อ๋อโอ้ก็จริงก็จริงไม่เหมือนกันนะเวลาเราสมมุติไปอยู่กับเด็กในช่วงระยะเวลาหนึ่งกับการที่มีลูกเองจริงๆอะ
อาใช่ไม่เหมือนกัน อืม ใช่
เออมันคนละเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่ๆคนละเรื่องกันเลยค่ะใช่แต่ว่าสำหรับหวานในก่อนที่จะเริ่มมีเนี่ยก็รู้สึกว่าเออสำหรับเราคู่ของเราเนี่ยกับสามีเนี่ยก็เรียกว่าด้านจิตใจอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราพร้อมเราอยากที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม อันนี้เราเรียกว่าวุฒิภาวะทางอารมณ์
อืม
ก็คือความพร้อมเนาะอันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องความพร้อมในการมีลูกมันก็จะแบ่งเป็น2กรณีใหญ่ๆ
แบบไหนบ้างอะพี่เบส
ก็คือถ้าพร้อมเนี่ยหมายความว่าอันนี้คือเหมือนกับมีการวางแผน
อืม
มีการพูดคุยกันสำหรับคู่ชีวิตเราแล้วก็วางแผนว่าอะเดี๋ยวจะมีลูกนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเกิดจากการที่เราเตรียมพร้อม
อืม อืมๆ อืม
แต่มันก็จะมีอีกเคสหนึ่งที่วันนี้อาจจะไม่ได้พูด พูดไม่ได้พูดโดยตรงก็คือไม่พร้อมเลยอ่ะก็คือดันมีลูกแล้ว
อา แต่ว่ามีมาก่อนแล้วอา
ไฟบังคับคือต้องพร้อมอย่างเงี้ยอันนี้เราจะไม่พูดกรณีนั้นเนาะ
อืมๆ อืม
เราจะพูดในกรณีที่ว่างั้นถ้าเราอยากมีลูกเมื่อพร้อมต้องพร้อมอะไรบ้าง
อาใช่เห็นบางคนเขาจะมีเหมือนกับว่าเฮ้ยเป็นคล้ายๆ
อา
checklist เหมือนกับว่าก่อนแต่งงานบางทีก็มีนะว่าแบบอุ๊ยจะแต่งงานได้เนี่ยเราควรจะมีอะไรก่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่า
เออ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วก็คู่ของเรานะ เอาจริงๆแล้วแต่ว่าหลักๆมันก็จะมีไม่กี่ด้านหรอกเมื่อกี้หวานพูดแล้วว่ามันจะต้องแต่พี่ว่านี้สำคัญสุดนะแล้วคนปัจจุบันมักจะไม่ค่อยมองมุมนี้
อืม อืม อืม
ก็คือเรื่องของเนี่ยเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่พร้อมหรือวุฒิภาวะทางอารมณ์
อา อาจจะไม่ค่อยได้พูดกันอย่างของหวานเนี่ยก่อนหวานที่จะมีเริ่มอยากที่จะมีน้องใช่ไหมคะมีลูกเนี่ยก็รู้สึกว่าคนรอบข้างก็จะแบบถามว่าแล้วเป็นยังไงถ้าเกิดมีลูกแล้วจะให้ลูกเรียนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อันนั้นไปข้างหน้าแล้ว
อาใช่ๆ
อันนั้นเป็นการวางแผนเพื่อสวัสดิภาพของลูก
อาใช่เหมือนกับว่าเรื่องรอบตัวอย่างเงี้ยว่าลูกจะเรียนที่ไหนลูกจะถ้าเกิดมีลูกแล้วจะมีประกันชีวิตหรือว่าประกันสุขภาพให้ลูกไหมอะไรอย่างเงี้ยตัวเธอเองยังไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ มีเงินเก็บหรือยังเท่าไหร่อย่างเงี้ยพร้อมไหมอย่างเงี้ย
ใช่ๆอะไรประมาณนั้น ใช่
พวกนี้มันเป็นความพร้อมที่คนส่วนใหญ่จะคิดถึงเป็นอันดับแรกอย่างที่บอกคนมักไม่ค่อยมองเรื่องของวุฒิภาวะทางอารมณ์แต่จะไปมองเรื่องของความพร้อมเชิงความมั่นคงของครอบครัว
อืม อืม อาจะเลี้ยงเขาได้ดีไหม
ซึ่งก็ถูกเช่นแบบว่าแล้วเราต้องใช้เดี๋ยวนี้เขามีคิดนะว่าลูกหนึ่งคน
อาใช่ๆ
อยู่ในกรุงเทพเนี่ยสังคมเมืองต้องลงทุนเท่าไหร่กว่าลูกจะโต
ใช่แบบมีเคยเห็นโพสต์หนึ่งนะที่เขาคุยกันว่ากว่าลูกจะโตแบบเหมือนกับว่าจบมหาลัยคือใช้เป็น10ล้าน
<chuckles> ใช่ ถูกต้อง
คือตกใจมากเลย
แต่10 ล้านนั้นก็ต้องมันแล้วแต่ด้วยนะว่าส่งลูกไปเรียนโรงเรียนแบบไหนอินเตอร์หรือเปล่าหรือโรงเรียนธรรมดาก็ได้หรือจะเป็น
อา อา
home school หรือจะเป็นอะไรต่างกันครับมันก็พวกนั้นเขาคิดแบบไปหมดอ่ะ
อืม อา
ฉะนั้นน่ะมันก็ต่างกันแต่ละบ้านว่าความพร้อมในเชิงของอ่ะการเงินความพร้อมของการที่ความมั่นคงเนาะในการดูแลสวัสดิภาพอ่ะสวัสดิภาพก็คือเนี่ย
อืม อืม
ปัจจัยพื้นฐาน
อาเป็นพื้นฐานที่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะอืม
ของลูก ใช่ซึ่งแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันพ่อแม่บางบ้านซื้อของแบรนด์เนมให้ลูกหมด
อาใช่
บางบ้านก็ไม่ต้องบางบ้านรับมรดกมาจากญาติ <chuckles> ซึ่ง
มันเกี่ยวกับ วิถีใช้ชีวิตด้วยเนาะ
มันก็ใช้เงินไม่เท่ากันพวกนี้ก็ถามว่าเป็นปัจจัยไหมก็เป็นนะ
อืมๆ ที่จริง
มันต้องเตรียมความพร้อม
ไม่ใช่สิ่งที่ผิดในการที่จะเตรียมที่เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันแต่ว่าก็ควรจะมีปัจจัยอื่นๆด้วยอย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่าแบบด้านอารมณ์ใช่ไหมคะ
อืมถูกต้อง ใช่แต่เรื่องเนี้ยคนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยนึกถึง
อืม
ซึ่งในกรณีของหวานน่าสนใจเพราะว่าเราทำงานกับเด็กมาก่อนมันอาจจะเหมือนกับถูกเตรียมสภาวะอารมณ์โดยไม่รู้ตัว
เออ อาจจะเป็นอย่างงั้นเหมือนกับว่ามีประสบการณ์มาอยู่แล้วบ้างอืม
มาเนืองๆอยู่แล้ว ใช่ มันก็เลยเอ้ยโอเคเนาะเด็กมีหลากหลาย มีหลายแบบ เราเข้าไปดูแลเขา รู้จักเขา
อืม
คราวเนี้ยมันก็จะเหมือนกับรู้วิธีรับมืออะ
อืม
เพราะพ่อแม่หลายคนก็ต้องบอกว่าไม่เคยมีลูกมาก่อน
อาใช่
ฉะนั้นเนี่ยลูกคนแรกอะสำคัญมาก เพราะว่าทุกอย่างมันใหม่หมด
อืม
ต่อให้คุณไปฟังจากแบบคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเล่า
อืม
หรือคน
บางอย่างมีทฤษฎีไปเรียนมาด้วยนะ
เพื่อนเราเล่าหรือแบบคนข้างบ้านเห็น ไม่เหมือนนะ
อืม
พอลูกเราออกมาก็ไม่ได้เหมือนลูกแบบที่เขามีอะ
อาใช่อย่างที่เคยคุยกันไว้ตอนหนึ่งที่บอกว่า EP หนึ่งบอกว่าเฮ้ยบางทีเราก็แบบเตรียมไว้แบบนี้แบบนี้เป็นพล็อตอย่างงี้อย่างงี้ใช่ไหมคะแต่บางทีเรากับลูกก็ไม่ได้มีความพร้อมแบบนั้นตลอดเวลาคือก็ไม่ได้ทำได้แบบนั้นตลอดเวลา
อา <chuckles> ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องเพราะฉะนั้นการวางแผนดีแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นไปตามแผน
อืม
100% ฉะนั้นความยืดหยุ่นทางอารมณ์อะครับ
อืม
หรือวุฒิภาวะทางอารมณ์จึงช่วยเรื่องนี้ เพราะเราจะค้นพบว่าพอมีลูกจริงๆอะมันจะไม่ได้เป็นไปตามแผนนะ
อืม อาใช่ๆอย่างเมื่อเร็วๆเนี้ยดูโพสต์นะนี่ก็ชอบมากเลยเป็นสายชอบเข้าไปอ่านเข้าไปดูอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแบบเฮ้ยตอนแรกอย่างเงี้ยเคยคิดว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องที่1แล้วค่อยต่อมาเรื่องแบบการจัดการอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพอเอาเข้าจริงมีลูกเขาบอกว่าเรื่องเวลาเออแล้วหวานก็รู้สึกเห็นด้วย
อา เออๆๆยังไง อืม อืม โอ้โฮ อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่โตโดยเฉพาะสำหรับคนเมืองหรือว่าคนที่ทำงานน่ะคุณแม่สมัยใหม่ยุคใหม่ก็เป็นคุณแม่ทำงาน
เออ ที่ทำงานไปด้วยเดี๋ยวก็เลี้ยงลูกด้วยบางที
ซึ่งไม่ง่ายไม่ง่ายแต่ว่าทำได้ไหมทำได้ถ้าบริหารจัดการได้ดีแต่แม้บริหารเวลามันก็จะไปเกี่ยวโยงกับเรื่องอื่นๆอะเนาะเช่นถ้าเราบริหารการเงินได้ดี
อืม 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 อา
บางทีเราจะ off จากงานไปเลยสักกี่ปีว่าไปบางคนเนี่ยพอจะมีลูกปั๊บเขาแบบ
อืม อืม
หยุดงานเลยนะก็มี
เริ่มเริ่ม ที่จะวางแผนแล้วว่าเนี่ยเราอาจจะสามารถ
ใช่
อืมก็จริงนะพี่เบสพอพูดถึงแล้วขวัญก็มีคิดเรื่องเนี้ยคือดูนึกว่าตัวเองไม่ได้เตรียมพร้อมแต่ว่าจริงๆก็เตรียมเหมือนกันว่าเฮ้ย
เตรียม
ถ้าเกิดว่าลูกแบบ3ปีแรกเราไม่ได้กลับทำงานเลยหรือว่าทำงานแค่อาจจะแค่ครึ่งหนึ่งเท่าที่เคยทำเป็นพาร์ตไทม์ไม่ได้เป็น full time อย่างเงี้ยจะเป็นยังไงแล้วเราจะอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม ใช่ เพราะมันจะมีปัจจัยอื่นแวดล้อมอะครับอย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยที่บ้านเรามีแบบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายช่วยเลี้ยง หรือว่ามีแบบมีญาติช่วยหรืออะไรมันไม่เหมือนกันแต่ละบ้านเนาะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าสภาวะเราครอบครัวเราพร้อม
อืม
แค่ไหนอะ
อาก็เป็นตัวของเราที่เป็นครอบครัวสามีภรรยาด้วยใช่ไหมคะจริงๆบางบ้านเขาบอกว่าเฮ้ยลองดูว่ามีคนช่วยเลี้ยงไหม
อา นั่นแหละ
อา
เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจำเป็นโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ ในสมัยใหม่เพราะว่ามันมีภารกิจเยอะ
อืม
เออการที่จะต้องดูแลเองจริงๆทั้งหมดอะโอ้โฮ
อืม
ก็ไม่ง่าย
อืม
เออความเป็นอยู่นะการทำมาหากินปากท้องมันหลายสิ่งอะครับ
อืมอาจ อา
แต่บางคนอย่างงี้เลยนะถ้ารู้จะมีลูกปั๊บเขาวางแผนเก็บเงินเลย
ใช่
แล้วเขาก็เอาเงินตรงนี้มาใช้ตอนในช่วง2-3ปีแรก
อืมๆ อาเขาอาจจะจ้างแบบคนช่วยมาเข้ามาดูแลอย่างงี้ไหมคะ
หรือบางคนเขาแบบว่าลาออกจากงานเลย
อาแล้วก็ดูแลเองเป็นเต็มเวลาอืม
ก็มีแล้วดูแลเองเต็มๆเลยแล้วพอลูกเริ่มโตก็หาคนมาช่วยเสริมดูแล้วเขาก็เริ่มกลับไปทำงาน
อืมเออก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะเห็นอืม
แล้วแต่ ไม่ถูกไม่ผิดแต่ต้องดูว่าไหวไหมอันนี้ในกรณีดีมากๆคือเราสามารถวางแผนให้พร้อมในการมีลูกได้
ใช่ อืมๆ อืม
ซึ่งอันนี้ดีกว่าอยู่แล้วเนาะ
อืม
ในเคสเนี้ยถ้าเกิดวันนี้เราสามารถวางแผนได้ครับ ดูปัจจัยแล้วก็บางที
อืม
ตัวเลขเรื่องของการเก็บเงินก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าต้องดูตามความเป็นจริงอะว่าเราจะเลี้ยงดูลูกแบบไหนยังไงสภาพแวดล้อมไหนโรงเรียนแบบไหนคือ
อืม อืม
ใจพ่อแม่เนาะก็อยากให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุดไง
อยากให้สิ่งที่สุด
พอมันดีที่สุดทุกอย่างมันก็เลยแบบ
มันก็เลย
ชนเพดานหมดอะ
พอดูเฮ้ยเราต้องหาทำแต่บางทีก็เป็นอย่างนี้นะพี่เบสมันก็มีช่วงเวลาที่ประมาณตอนนั้นนะลูกหวานประมาณขวบหนึ่งนะพี่เบสแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากที่จะเหมือนกับว่าเฮ้ยเราเริ่มมองเห็นแล้วว่าเดี๋ยวถ้าลูกอายุมากขึ้นนะจะมีบางหลายๆอย่างที่เราต้องเตรียมให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเราก็เหมือนกับทั้งคู่ก็อยากจะทำงานอาชีพเสริมมากขึ้นอะไรเงี้ย
เนี่ย อืม อ๋อ
ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยพอทำเข้าจริงเหนื่อยค่ะ <laughs> คือ
<laughs> อันนี้ก็คือประเมินแรงเนาะ
ประเมินเราคิดว่าเราอาจจะไหวอะไรเงี้ยใช่แล้วสุดท้ายเนี่ยมันมาลงที่ลูกด้วยนะพี่เบส
ไม่ตามความเป็นจริง ยังไงครับ
คือเรารู้สึกว่าแบบพอเราทำเยอะๆใช่ไหมคะเฮ้ยเราไม่มีเวลาพักผ่อนไม่พอเหนื่อยเครียดกังวลเงี้ยมันก็ส่งผลว่าในการเลี้ยงดูเหมือนกัน
อืม อาจริง
กลายเป็นว่าเฮ้ยเราพยายามวิ่งหาสิ่งที่ดีที่สุดแต่กลับกลายสิ่งที่แบบดีที่สุดที่เรามองหาเนี่ยมันเฮ้ยมันดูไม่ค่อยส่งผลดีกับลูกเท่าไหร่แฮะ
โอ้ประเด็นที่หวานพูดน่าสนใจมากเพราะจริงๆแล้วอะถ้าเราเข้าใจเรื่องจิตวิทยาเด็กอะนะครับเด็กคนหนึ่งเขาไม่รู้หรอกว่าแบบโอ้แม่ต้องมีตังค์เท่าไรจะส่งวางแผนอะไรได้จริงเด็กคนหนึ่งในโดยเฉพาะในช่วง2-3ขวบปีแรกเนาะสิ่งที่เขาต้องการที่สุดก็คือ
อืม อา อืม การใช้เวลาด้วยกัน
เออนั่นแหละก็คือ quality time หรือการที่เราได้อยู่กับเขาตรงนั้นจริงๆ
อืม อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกังวลมักจะขโมยพื้นที่ของเวลาไปเสียเยอะ
อา
แม้บางทีตัวอยู่นะ
ใช่ อืม
แต่ว่าจิตใจเราไม่ได้อยู่กับเขา
เหมือนกับนี่แหละเป็นแค่เขาเรียกว่าร่างกายหยาบ
<chuckles> กายหยาบอยู่กายละเอียดลอยไปไหนไม่รู้แล้ว
ร่างกายหยาบอยู่แค่ตรงนี้ใช่
แต่มันก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่ามันมีหลายอย่างต้องคิดจริงๆแต่ว่าประเด็นที่หวานพูดมันน่าจะทำให้คุณพ่อคุณแม่หลายหลายบ้านอะที่คิดว่าตัวเองอะตั้งใจดูแลลูกอย่างดีจริงๆอะ
อืม อืม
แต่ก็ต้องดูว่าในมุมของลูกอะเขาได้สิ่งที่ดีจริงๆตอนนี้ไปแล้วหรือเปล่า
อาใช่ตอนนี้ใช่ตอนนี้เลยนะไม่ได้แบบเรา
ตอนนี้นะ เพราะว่าหลายคนชอบอ้างว่าก็ทำเพื่ออนาคตลูกไงเพื่ออนาคตลูกไง
อืม อา
อนาคตไม่เคยมาถึงไงเพราะฉะนั้นลูกไม่เคยได้อะไรตอนนี้เลย
อ๋อ ลูกอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นแบบ10 20ปีให้หลังแต่ว่าช่วงเวลาก่อนเขาจะไปถึงตรงนั้นใช่ไหมคะ
เออ ใช่
เนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยกลับมาคิดว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยคำว่ามีลูกเมื่อพร้อมอย่างเงี้ยเออมันอาจจะส่วนมากสำหรับหวานนะหวานมองว่าเป็นการแบบเราต้องเกี่ยวกับด้าน inner อะด้านวุฒิภาวะในการอารมณ์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
จิตใจ ถูกต้องครับสุขภาพจิตเราต้องดีด้วยนะเพราะว่าการมีคนที่พึ่งพิงเรา100%น่ะต้องบอกแบบนี้นะลูกคือ
เออในการพร้อม ใช่ อืม
สิ่งมีชีวิตมนุษย์อีกคนหนึ่งที่ต้องพึ่งพิงเรา100%
ใช่เร็วๆนี้
100%นะเออ
<chuckles> ลูกแบบว่าตอนนี้2ขวบกว่าแล้วบอกขอไปเข้าห้องน้ำด้วยได้ไหมคือเนี่ยแม่อยากที่จะไปคนเดียวมากเลยลูกเดี๋ยวขอไปยืนหน้าห้องก็ได้นะอย่างเงี้ยเราก็ <chuckles>
เออ <laughs> อืมๆมันจะมีช่วงเวลานี้ <laughs>
ใช่ๆเราก็แบบหันไปบอกว่าเราไม่มีเวลาส่วนตัวเลยก็มีรุ่นพี่เดินผ่านมาแล้วก็บอกว่าอย่างเนี้ยแหละหวานเนี่ยแหละลูกคือสิ่งมีชีวิตที่จะติดหนึบกับเราในช่วงนี้เลย
อืม <chuckles>
<chuckles>
มันก็ต้องเตรียมใจพูดอย่างงี้แต่ถามว่ามันมีทางหนีทีไล่หรือทางออกไหมจริงๆมันก็
อืม ใช
มีวิธีทดแทนเนาะเราก็รู้แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่บางแล้วแต่บ้านเลยว่าอดใจได้ไหมฝืนใจได้ไหมแล้วเดี๋ยวนี้เรื่องการหาคนมาดูแลแทนหรือ
่ อืม อืม อืม
Babysitter หรือผู้เลี้ยงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ง่ายเนาะ
อื
เพราะว่า ความชัวร์ความไว้ใจความปลอดภัยก็ต้องดูดีๆ
บางอย่างเราก็ไม่ไว้วางใจ
แต่ถามว่าก็เป็นตัวช่วยหนึ่งที่ดี
อืม
ถ้าสมมุติเรามีเราก็จะได้มีเวลาเป็นของเราสักหน่อย
อืม อืมใช่
อา
มันดีกว่าจะไปถึงจุดที่ว่าเฮ้ยเขาเรียกกันว่ากรี๊ดใส่ลูกอะพี่เบสเคยได้ยินไหมคือบางคนบอกว่าเฮ้ยเราไม่ไหวแล้วเรา
เออ เคยได้ยินนี่เคยได้ยินเสียงกรี๊ดจริงๆเลยด้วย
ใช่เปล่าเนี่ยก่อนที่มันจะถึงจุดๆนั้นใช่ไหมคะ
น่ากลัวมาก แต่เข้าใจคุณแม่นะคุณพ่อคุณแม่นะไม่ได้คือพ่อแม่ทุกคนรักลูกอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่การที่คุณปล่อยสภาพสุขภาพจิตหรือสภาวะจิตใจตัวเองไปถึงจุดนั้นได้อะ
อืม
แนะนำอย่างงี้ครับ มนุษย์ปกติไม่ได้จะอยู่ดีไปกรี๊ดใส่ลูกได้
ใช
จริงๆถ้าสังเกตตัวเองดีๆอะก่อนจะไปกรี๊ดอย่างนั้นได้อะมันต้องมีหลายอย่างเกิดขึ้นในตัวเองอะมาสักระยะแล้วเช่นความเครียดสะสมความกังวลหรือบางอย่างที่เรารู้สึกหัวเสียกับตัวเอง
่ อืม อืม อา
ดึงคุมสติตัวเองไม่อยู่กับบางเรื่องอะไรก็แล้วแต่
เราจัดการไม่ไหวจริงๆอืม
พวกนี้เป็น early sign หรือเป็นสัญญาณเบื้องต้นถ้าเราจับสัญญาณพวกนี้ได้ต้องหาตัวช่วยเท่านั้น
อืม อืม อาใช่จริงๆหวานก็รู้สึกว่าพอมันมี
อา
mood อารมณ์ประมาณเนี้ยหวานก็จะรีบติดต่อ
ถูก
สามีอย่างเงี้ยเลยว่าแบบไม่ไหวแล้วนะตอนช่วงเนี้ยถ้าเกิดเสร็จงานแล้วรีบกลับมาเลยเราต้องการคนที่จะแตะมือ
ถูก ใช่ ใช่ใช่
อืม
ยังไงต่อให้เรามีลูกเราก็ยังคงต้องรักษาพื้นที่ชีวิตของตัวเราอยู่นะครับ
อืม
หลายคนเนี่ยเหมือนทุ่มร้อยร้อยให้ลูกหมดเลยอะ
อืม อาไม่มีชีวิตของตัวเองแล้วตอนนี้หมายความว่าชิ้นส่วนที่เป็นเรียกว่าหมวกของตัวเองอย่างเงี้ยชีวิตของตัวเองก็ไม่มีแล้ว
นั่นแหละ ไม่ใช่เลยไม่ได้นะครับเพราะว่าจริงๆลูกจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดต่อเมื่อแม่หรือพ่อได้รับการเติมเต็มดูแลสุขภาวะข้างในอย่างดีที่สุดด้วยเช่นกัน
อืม อืมใช่
แล้วมันจะส่งผลมันก็จะเหมือน โฟลว์ อยู่ในบ้านอย่างเงี้ยพ่อได้แม่ได้ลูกได้จะได้กันหมด
อืม อืม
แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งยอมใช้โดยใช้คำอ้างว่าเสียสละ
อา
แต่เบียดเบียนตัวเองจนตัวเองไม่มีสเปซหรือชีวิต
เราก็ไม่มีในเขาเรียกว่าชีวิตที่มันรู้สึกเติมเต็มหน่อยเหมือนกันเนาะในส่วนของเรา
แล้ว ใช่ แล้วเราจะเอาอะไรไปให้ลูก
เออ เนี่ย <chuckles>
มันก็ ตรรกะแบบนี้แต่พูดง่ายแต่ทำไม่ง่าย
อืม
มันต้องผ่านมาด้วยการบริหารจัดการเนาะคิดวางแผนแล้วต้องมีตัวช่วยสำรอง
อืม อืม
แต่เข้าใจแหละว่าบางบ้านก็ไม่ได้มีตัวช่วยง่ายๆหรือเขาไม่มีทางออก
อืม ใช่หวานก็มองว่ามันเป็นเรื่องเหมือนกับที่พี่เบสบอกเมื่อกี้หลายๆเรื่องก็คือมันก็เกี่ยวเนื่องกันอย่างบางทีการที่เฮ้ยเรารู้สึกเครียดหรือว่าเราไม่สามารถจัดการอารมณ์ได้เนี่ยบางทีมันก็มาจากการที่บางทีเราก็ไม่ได้วางแผนการเงินเหมือนกันอย่างเงี้ย
เนาะก็ต้องดูแลเอง อืม นั่นแหละ
แล้วบางทีมันเกิดเหตุฉุกละหุกอะไรขึ้นมาด้วยมันก็ส่งผลกระทบด้วยเหมือนกัน
ถูก เหมือนโควิดอย่างเงี้ยใครมีลูกช่วงแบบก่อนโควิดนะใครจะไปรู้โคืวิดจะมา
อาใช่ อ ม อืม
ก็วางแผนไว้แล้วอะ
เออ
โอ้โฮแจ็กพอตอะ
เขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่ด้านสถานแบบไม่ใช่แค่การงานการเงินด้วยนะมันรวมถึงอารมณ์แบบเคยที่แบบลูกส่งไปเรียนใช่ไหมคะแล้วก็มีเวลาเบรกของตัวเองบ้างแต่ว่าโควิดเนี่ยก็คือต้องออนไลน์ทุกอย่างอยู่ในบ้านกันตลอดไปไหนไม่ได้
อืม นี่เจอตลอดเลยแบบว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องสอนลูกทำการบ้าน
ใช่อะไรแบบเนี้ย
อันนี้เป็นแบบอื้อฮือโจทย์ใหญ่โตของคุณพ่อคุณแม่มาก
เอออืม
แล้วต้องเหมือนกับเรียนนะแต่ว่าก็ต้องมาคอยช่วยลูกอีกทีหนึ่งอีก มันเลยกลายเป็นว่ามันดึงเวลาไปหมดเลยเหมือนจะอยู่ด้วยกันแต่ว่ามันวุ่นวายหลายสิ่ง
อืม อืม ใช่
พวกนี้เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมใจครับแล้วก็ถึงบอกแผนที่ดีคือแผนที่ยืดหยุ่นได้เสมอ
อืม อาหวานชอบคำนี้ใช่บางทีมันเหมือนกับว่า
อา
บางอย่างที่เราเหมือนกับว่าวางแผนไว้แล้วใช่ไหมคะในช่วงปีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราคิด
ครับ ต้องมีแผนสำรองบ้าง
การ เราเรียกว่าการพร้อมที่จะปรับ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ในบทบาทที่บางทีเราอาจจะเฮ้ยมันอาจจะเหมือนกับว่ามีปัญหาแล้วเราทำพลาดไปแล้วแบบเราต้องเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยหวานว่าการมองที่เราจะพร้อมที่จะเฮ้ยเรากลับมา
ถูกต้อง อืม
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
แน่นอน
resilience ใช่ๆ
resilient
resilience เนาะก็คือการ
resilient ครับ
ยืดหยุ่นในการกลับมาได้เนี่ยมัน
ซึ่งจะมาจากถ้าจะทำพฤติกรรมยืดหยุ่นในการกลับมาตั้งทรงใหม่ได้หรือ resilient เนี่ย
อืม
มันต้องประกอบด้วยสุขภาพใจและสุขภาพจิตที่ดีนะ
อืมใช่คืออย่าง
ถ้าใจเราไม่ยืดหยุ่น ถ้าใจเราไม่แข็งแรงจะยืดหยุ่นไม่ได้ มันจะเกร็ง
อืม
มันจะแบบตึงไปหมดอะใช้คำนี้แล้วกันตึงเนาะ
อืม
เพราะมันตึงปั๊บ มันมีแต่ตั้งอยู่แล้วก็หักไปเลยอะ เพราะมันไม่มีสภาวะยืดหยุ่น
อืม ใช่คือ
แต่การที่จะมีสภาวะนี้ได้เราต้องเติมใจตัวเองให้เป็น
ให้เราพร้อมที่จะ
ใช่
มีช่วงเวลาที่สมมติว่าเราแบตหมดแบตสุขภาพใจเราหมดเราพร้อมที่จะแบบเฮ้ยเราไปหาสิ่งที่มันจะ
ถูก ถูก
healing เราหรือว่าแบบเติมเต็มของเราให้เราแบบรู้สึกเติมเต็มขึ้นมาแล้วก็กลับมาตั้งได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ถูก ซึ่งบางทีมันก็ไปติดบ่วงที่ว่าแบบ อ้าว กลายเป็นว่าเราเห็นแก่ตัวหรือเปล่า
อาใช่ใช่ๆเคยมีหลายคนบอกว่าเอ๊ะ
มันก็จะวนเป็นวงจรอยู่อย่างเงี้ย
เออฉันไปมีความสุขแล้วเอ๊ะแล้วลูกล่ะเราไม่ได้รับผิดชอบลูกเหรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วลูกล่ะ อย่างเงี้ย เรื่องนี้มันเป็น <tsk> พูดยาก เรื่องนี้มันเป็นเส้นบางๆ ว่าเราเอาเปรียบลูกไหม
อืม
หรือจริงลูกเอาเปรียบเราอยู่ หรืออะไร เพราะทั้งหมดมันเป็นกฎกติกาที่ตัวเราตั้งขึ้นมาเองหมดเลย
อืม เราต้องดูแลลูก ทุกอย่าง 100%นะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราตั้งเนาะ
นั่นแหละ แต่อย่าลืมว่าเหมือนที่หวานบอกพี่ชอบมากเลย คือบทบาทคุณแม่ก็มาเมื่อลูกเกิดมาในโลกนี้ หมวกใบใหม่ที่เราต้องใส่
อืม อืม
แต่หมวกใบเก่ามันไม่ได้หายไปนะ
ใช่เราก็ยังคงเป็นหลายๆบทบาทอยู่เป็นภรรยาอย่างเงี้ยเป็นลูกสาวของแม่ของเราด้วยอย่างเงี้ยอืม
ถูกต้อง ซึ่งถ้าวางแผนดีบางบทบาทอาจจะละไว้ก่อนได้ เช่นพนักงานออฟฟิศสมมติเรามีเงินเก็บพอแล้วก็อาจจะลาออก
อืม อืม อย่างที่พี่เวทบอกเมื่อกี้เนาะว่าถ้าเกิดเราวางแผนกันมาก่อนมีก็วางแผนจะมีลูกแล้วเราเตรียมตัวอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถที่จะจัดการพวกอย่างเงี้ยได้ในช่วงเวลาหนึ่ง
ใช่ ถูกต้อง นั่นแหละเพราะฉะนั้นนะ
อืมก็เป็น step ไป
เรื่องของความมั่นคงเนาะอันนี้ขาดไม่ได้
อืม
ยังไงก็ต้องดูความยืดหยุ่นตรงนี้ด้วย
อืม
เพราะว่ามันมีสิ่งที่ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นได้เสมอ
อืม อืม
2 เรื่องของวุฒิภาวะทางอารมณ์ หรือ mental เนี่ยหรือจิตใจสำคัญมากๆ
อืม
อันนี้ก็ต้องเตรียม ส่วนเรื่องเวลาที่เมื่อกี้หวานพูดก็เป็นเรื่องสำคัญ แต่มันจะเกี่ยวโยงกันแหละ
อืม อาใช
แต่เรื่องนี้มั่นก็คือการให้เวลากับตัวเองเป็น แล้วก็บริหารจัดการเวลา
อืม
แล้วก็ต้องรู้ว่าเมื่อมีอีกหนึ่งชีวิตเล็กๆเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องอยู่ติดหนึบกับเราไปอีกหลายปีมากนะ
อืม อืม อืม
บอกเลยนะ อีกหลายปีมาก
อืม
เราจะบริหารจัดการอย่างไร
ใช่ในช่วงเวลาแบบอย่างงี้เนาะ
ใช่ แต่
อืม
พูดอีกมุมนึงเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจก็คือเหมือนกับ แต่คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้รางวัลหรือของขวัญของชีวิตเหมือนกันนะ
ใช่เวลาที่เราเห็นเขาแบบเติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหวานก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเห็นบางสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน pay off อะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออมันคุ้มค่าในช่วงเวลาที่เราได้ทำลงไป
นั่นแหละอันเนี้ย
แล้วเราตัดสินใจบางอย่าง
เป็นสิ่งที่ต้องคุยกันให้ดี เพราะว่ามันมีการ
อืม
pay off หรือ trade off เสมอเวลามีอีกชีวิตขึ้นมา
อืม อืม
เราไม่ได้มองลูกเป็นสินทรัพย์เนาะ
อืม
<laughs> แต่ว่าลูกก็เป็นชีวิตที่ไม่แล้วก็พี่จะบอกอย่างนี้เสมอว่า อย่าเลี้ยงลูกเหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงอะ
อา ต้องอย่างงั้น
ไม่ใช่
เทรนอย่างงี้ จริงๆบางทีก็รู้สึกเหมือนกัน เร็วๆนี้แบบก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเลี้ยงลูกเหมือนเป็นทหารเลย <laughs>
อ๋อ <chuckles> <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องอยู่กับเขาเข้าใจเขาให้สเปซให้พื้นที่เขาเพราะเขาคือชีวิตน้อยๆที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ผ่านการเลี้ยงดูฟูมฟักของเราเนาะมันก็จะค่อยๆถ่ายโยงไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอลูกเริ่มโตขึ้นน่ะสเปซหรือพื้นที่ในการดูแลกันก็จะเปลี่ยนไปหน้าตาก็จะเปลี่ยนไป
อืม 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 ใช่
เขาจะเริ่มโตเนาะ
ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะเออ
มีความเป็นตัวของตัวเองอะไรก็แล้วแต่
อืม
มันก็เป็นช่วงระยะในวัยของครอบครัวของเราอะครับที่เราต้องปรับตัวก็ resilient อีก
อืม อืม ใช
ก็ต้องยืดห่ยุ่นก็ต้องเตรียมพร้อมเลยฉะนั้นมีลูกเสร็จปั๊บมันไม่ใช่แค่จะดูแลลูกนะเราต้องคุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมพร้อมต่อกับลูกที่กำลังโตขึ้นในแต่ละช่วงวัย
อืม อืม ใช่เพราะแต่ละช่วงวัยก็มีความเขาเรียกว่าความท้าทายที่ไม่เหมือนกันในการเตรียมพร้อมที่ไม่เหมือนกัน
ด้วย ถูกต้อง ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนพ่อแม่ก็โตขึ้นลูกก็ต้องโตขึ้น
อืม อืม อืม
ฉะนั้นมันต้องปรับตัวทั้งคู่ ลูกก็มีแม่คนแรกแม่ก็มีลูกคนแรก
<chuckles> อะไรแบบนั้นใช
ใหม่หมด ทุกคนใหม่กั่นหมดฉะนั้นมันต้องปรับตัว
อืม อืม
มันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
มีลูกคนแรกกับลูกคนที่2ลูกคนที่3ก็ไม่เหมือนกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเออที่จริงคุยได้อีกยาวเลยนะพี่เบส <laughs>
อืม ไม่เหมือนไม่เหมือน <laughs> แต่พอได้ไอเดียเนาะว่าคำว่าพร้อมมันถึงบอกว่ามันต้องมาดูนิยามของครอบครัวเราก่อน
เออ อืมใช่
ว่าคำว่าพร้อมคืออะไรบ้าง
ใช่มาตกลงกันบอกคิดหวานคิดว่าการที่คุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดีนะก่อนที่เราจะมีหรือว่าบางอย่างเราอาจจะเฮ้ยเรามีไปแล้ว
อืม
เราอาจจะแบบท้องไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยหวานก็คิดว่าอย่างน้อยๆเรามาคุยกันก่อนก็ดีอย่างเงี้ยอา
ใช่กำลังจะพูดในเคสนี้เลยว่าถ้าเกิดสมมติคุณผู้ชมเนาะหรือใครๆฟังอยู่แล้วก็อาจจะแบบว่าเอ้ยเซอร์ไพรส์มีลูก
เราไม่ได้เตรียมตัวแต่ว่าเฮ้ยเราเซอร์ไพรส์ขึ้นมาแล้วเป็นยังไงดีพี่เบสเรา
ใช่ อันเนี้ยก็ยังไงก็ยังคงใช้วิธีเดิมในการรีบกลับมาจัดการและพูดคุยก่อนอยู่ดีเนาะอันนี้เป็นวิธีพื้นฐานแต่มันก็อาจจะไม่ได้มีเวลามากเหมือนบางคู่ที่เตรียมตัวเพื่อมีลูก
อืม อืม อืม
เข้าใจใช่ไหมแต่ว่าถ้าถึงจุดนั้นแล้วอะครับมันก็คงยูเทิร์นไม่ได้เนาะ
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบมาจัดแจงจัดการดูตัวช่วยหรือว่าแผนสำรองหรืออะไรก็แล้วแต่เท่าที่ดีที่สุด
อืม อืม ใช
ที่จะจัด่การได้เพราะว่าเราหนึ่งถ้าเกิดเราวางแผนได้ระดับหนึ่งแม้ไม่เป็นไปตามแผน100%
อืม
แต่ตัวเราสภาพจิตใจเราจะมั่นคงขึ้นนะ
ใช่เราจะรู้สึกว่าเออเรา
อา
อย่างของหวานเนาะการวางแผนเนี่ยสำคัญในตัวชีวิตหวานถ้าเกิดได้วางแผนหน่อยอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเออเราได้มองเห็นบางอย่างที่ว่าเฮ้ย
อืม ใช่
ถ้าเกิดเราไม่ได้มาวางแผนเลยมันอาจจะแบบไม่ได้เห็นในจุดนี้ก็ได้อย่างเงี้ย
ถูกต้องหรือบางทีแม้วางแผนแล้วอะมันก็จะมีจุดบอดหลายๆจุด
อืม อืม
ที่พอเราดำเนินชีวิตไปอะมันก็อาจจะมาค้นพบว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เราเคยคิดวางแผนเอาไว้เหมือนกัน
อืม อืม
มันก็จะมีเซอร์ไพรส์ตลอดแหละชีวิต่แต่มันก็คือความหมายชีวิตแบบหนึ่งเนาะให้เราได้ใช้ชีวิตไปอะ
ใช ใช่เพราะถ้าเกิดชีวิตมันเหมือนกับตามแผนเป๊ะๆบางทีก็
เออ
อาจจะ อาจจะไม่มันอาจจะเป็นอีกแบบนะเออหวานว่า
แน่นอนแน่นอนไม่มีหรอก แล้วในความเป็นจริงไม่มีชีวิตแบบนั้นอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นเรื่องความพร้อมต่อให้เป็นเรื่องลูกหรือเรื่องอื่นๆใดๆก็แล้วแต่
อืม
เพราะเนื่องจากมนุษย์ไม่มีใครรู้อนาคตเนี่ยพระเจ้าเท่านั้นนะที่รู้
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำอะไรอ่ะปรึกษาพระเจ้า
อืม
เพราะพระเจ้ารู้แผนการของเราและพระองค์มีแผนการเพื่อสวัสดิภาพ
อืม
ฉะนั้นเราก็ทำในส่วนของเราในบทบาทที่เราได้รับคุณพ่อคุณแม่
อืม
หรือวันนี้เป็นลูกเป็นพนักงานเป็นอะไรก็แล้วแต่ให้ดีที่สุด แล้วก็ขอพระเจ้านำและช่วยเรา
อืม อืม
เพราะถ้าเป็นแผนการพระเจ้าให้เรามีลูก แสดงว่าพระเจ้าก็จะดูแลลูกของเรา
ใช่เป็นเช่นนั้น
ผ่านชีวิตของเราเพราะฉะนั้นมุมหนึ่งก็ต้องยอมให้พระเจ้าดูแลลูกเราด้วย
อืม อืม
ไม่ใช่พอมีลูกลูกคือของฉัน
เดี๋ยวฉันดูแลอะไรอย่างงี้ <chuckles>
ตอนแรกพระเจ้าให้มาก็จริง แต่พอออกมาแล้วลูกเป็นของฉัน
อา
ก็จะมีพ่อแม่หลายคนที่เป็นคริสเตียนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ฉะนั้นก็ต้องดูว่าแล้วพระเจ้าจะนำเขายังไงด้วย
อืม อืม
เราต้องร่วมมือกับพระเจ้าอ่ะดูแลเขาเพราะเขาเป็นอีกชีวิตหนึ่งที่ไม่ใช่ของเรานะ
อืม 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 ใช่เราเป็นคนอารักขาเฉยๆแต่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เจ้าของเนาะ
ไม่ใช่ของเรา ใช่ ด้วยมุมมองเนี้ยก็ resilient เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
เห็นไหม ถ้ามีมุมมองนี้เราก็ยืดหยุ่นทางสภาวะจิตใจ
อืม อืม อาใช่
ได้เรียบร้อยเลย
หวานก็เลยคิดว่าเนี่ยการที่หวานมีในส่วนเนี้ยที่หวานรู้สึกว่าเออเราไม่ใช่เป็นเจ้าของแต่เราเป็นแค่คนอารักขาคนเฝ้าดูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนดูแลเขาในบางส่วนที่เราพระเจ้าอนุญาตให้เราได้ทำตรงนี้เนาะ
อืม ใช่
เนี่ยมันก็จะทำให้เวลามันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าในการที่จะวางแผนต่อๆไปเนี่ยหวานว่ามันส่งผลกับคำว่าการเตรียมพร้อมหรือว่าเตรียมชีวิตในครอบครัวของหวานน่ะ
อืม จริง เพราะฉะนั้นครอบครัวที่มีความเชื่อหรือเราอยู่ในพระเจ้าอ่ะ
อืม
มันก็จะมีมิติมุมนี้ครับที่แตกต่างกันเพราะว่ามันไม่ใช่แค่พ่อแม่ที่ต้องแบบโอ้โห
อืม
พยายามกระเสือกกระสนดูแลแบบไปให้ได้
อืม อื
แต่เรารู้ว่าทุกอย่างเป็นแผนการพระเจ้า
ม อืม
อย่างน้อยมันมีพระหัตถ์พระเจ้าที่รองรับอยู่
อา
มันจะมีความมั่นใจอุ่นใจสบายใจ แล้วก็เห็นการพึ่งพา
อืม
และเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าเนาะในครอบครัวเรา
อืม อืม
เสมอ
อาเมนค่ะ <laughs> เออก็ขอบคุณพี่เพจมากๆเลยวันนี้ได้หลายอย่างที่แบบได้แบบสามารถที่จะ
ใช่ <laughs> โอเค อืม
wrap up แล้วก็ไปใช้ได้จริงด้วยแล้วก็หวังว่าคนที่ชมอยู่เนาะเขาก็ได้จะได้รับแบบสิ่งที่เรียกว่านำไปใช้ได้กับชีวิตของเขาจริงๆนะคะ
อืม ยินดีครับ
อืม ก็ที่จริงแล้วนอกจากรายการสถานีนานาที่เราพูดคุยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จริงๆเรามีรายการอีกอย่างอื่นด้วยในช่อง
ครับ
CBNThailand นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นคำอธิษฐานนะคะหวานคิดว่ามันรู้สึกว่าทำให้เราชาร์จพลังนะเป็นอีกแบตอย่างนึงใช่
อืม ชอบมากเลยทุกเช้าเลย ไม่ฟังไม่ได้เลย
ใช่ รายการแบบคือคำอธิษฐานเป็นทุกเช้าเลยแล้วก็สามารถที่จะตื่นมาระหว่างขับรถอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถที่จะเปิดฟังได้แล้วก็สามารถที่จะอธิษฐานหรือว่าเราก็หวังว่าคำอธิษฐานเนี้ยก็จะเติมเต็มเหมือนกับว่าทำให้ใจของพ่อแม่ฟูขึ้นเหมือนกัน
<laughs> ครับ อืมอืม
อย่างเงี้ยค่ะในช่วงเวลาเหน็ดเหนื่อยเนาะหรือว่ารายการ Reset นะคะที่เป็นชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปโดยพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเหมือนกับว่าทำให้เรารู้สึกเข้มแข็งขึ้นด้วยนะ อืมค่ะแล้วก็มีโครงการ Superbook นะคะหวานก็ดูแลที่เรียกว่าสื่อบทเรียนเพื่อจริยธรรมที่แบบตามแนวคริสเตียนใช่ก็สำหรับเด็กใช่
อืม ชอบมากเลยนี้ ให้เด็กๆเนาะในคริสตจักร
ก็จะมีเหมือนกับว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยที่เกิดขึ้นกับเด็กๆที่อยู่ในการ์ตูนใช่ไหมคะแล้วสามารถที่จะ adapt เขาจะผ่านเรื่องราวอย่างงี้ไปได้ยังไงอย่างเงี้ยมันสามารถที่จะปรับใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม มีประโยชน์มากนะเพราะถ้าเด็กๆได้แนวคิดตั้งแต่เล็กๆอะครับในหลักการของพระเจ้าเขาเติบโตขึ้นเขาก็จะแข็งแรงมีภูมิต้านทาน
อืม อืม
ใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรงต่อไป
อืม ใช่แล้วก็หวังใจก็เป็นเช่นนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็ขอฝากรายการเหล่านี้ไว้นะคะถ้าเกิดว่าพี่น้องแบบสนใจสามารถที่จะรับชมได้ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมี Helpline ด้วยใช่ไหมคะพี่เบส
ใช่แล้ว Helpline นะครับก็เปิดสายรอทุกคนอยู่ที่อยากจะพูดคุยและโทรเข้ามานะครับที่เบอร์
อืม
02 097 1900 ก็สามารถโทรเข้ามาได้เลย
อืมวันนี้เราคุยกันเยอะมากเลยแบบว่าเราอธิษฐานเผื่อกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่เขากำลังดูแลลูกบุตรหลานของเขาอยู่เนาะ
<chuckles> ดีครับ ได้ครับขออนุญาตนะงั้นเราอธิษฐานด้วยกันนะครับทุกคน พระเจ้าครับเราอธิษฐานกับพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้พูดคุยถึงความพร้อมพระเจ้าเรารู้ว่าผู้เดียวที่รู้ว่าอนาคตเป็นเช่นไรก็คือพระเจ้าแล้วเราขอฝากแผนการทุกอย่างไว้กับพระองค์หน้าที่ของเราก็คือเราเตรียมความพร้อมในส่วนของเราอย่างเต็มที่
อืม
เราจัดแจงเราบริหารเราวางแผนเราคิดทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์แต่สุดท้ายแล้วเราขอมอบแผนการทุกอย่างไว้ให้เป็นของพระองค์และขอพระเจ้านำเราแม้เกิดวิกฤตเกิดสถานการณ์ความท้าทายที่อาจจะไม่ได้คาดคิดแต่เรารู้ว่าในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นพระองค์ทรงอนุญาตและพระเจ้าจะทรงโปรดนำพาเราให้ผ่านพ้นทุกสถานการณ์ไปได้ด้วยพระคุณความรักของพระองค์พระเจ้าขอให้เราไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของคุณพ่อคุณแม่หรือคุณลูกหรือใครก็แล้วแต่ในครอบครัวขอให้เรามีความเชื่อและเราเองจะใช้ความเชื่อนี้เสริมสร้างแล้วก็ผลักดันให้ครอบครัวของเราเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระเจ้าดูแลหลายครอบครัวที่กำลังวางแผนเรื่องความพร้อมในการมีบุตรมีลูกในช่วงเวลานี้ขอให้เขาเห็นการสนับสนุนการอวยพรการดูแลและการทรงนำที่มาจากพระองค์เราเชื่อว่าอีกหนึ่งชีวิตที่จะเกิดขึ้นมาก็จะเป็นพระพรอย่างอัศจรรย์ให้กับอีกหลายชีวิตรวมโดยเฉพาะกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนเช่นเดียวกันพระเจ้าขอให้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราจะนำมาซึ่งพระพรแล้วก็ชีวิตของเราที่เติบโตขึ้นในพระองค์ด้วยเช่นกันเราขอฝากทุกครอบครัวไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ เราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า
แม่นอาเมน
เอเมน
เดี๋ยวเราพบกันสำหรับตอนหน้าเนาะ
ใช่ครับแล้วมาดูว่า
ใช่
EP หน้าจะพูดถึงเรื่องอะไรนะครับขอบคุณหวานมากนะครับวันนี้
ขอบคุณมากนะคะพี่เบสค่ะพบกันใหม่ค่ะ
ครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ